นิทานธรรมะ เรื่องหัวใจพาหุง อานิสงส์ของการสวดมนต์ บทสวดพาหุงอาจไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือการเตือนตัวเองว่า เราทุกคนสามารถชนะมารในใจได้ แม้จะล้มพันครั้ง ก็ยังลุกขึ้นสู้ได้ใหม่ ด้วยชัยมงคลคาถาที่ปลุกพลังใจให้กลับมา ไมค์หญิงสาวอายุ 28 ปี อาชีพกราฟิกดีไซเนอร์ฟรีแลนซ์ ใช้ชีวิตอยู่กับแมวหนึ่งตัวในคอนโดใจกลางเมือง มีเพื่อนมากมายในโซเชียล แต่หัวใจของเธอนั้นเงียบเหงาและเปล่าเปลี่ยว เธอเพิ่งถูกแฟนหนุ่มทิ้งไป อย่างไม่ทันตั้งตัว พร้อมกับคำพูดเจ็บลึกที่ว่า เธอเก่งนะ แต่ไม่มีพลังบวกเลย อยู่ด้วยแล้วเหนื่อย คืนนั้นไมค์ร้องไห้ทั้งคืน หัวใจเธอเหมือนถูกบีบ ใจสั่น มือเย็น และนอนไม่หลับ แม้จะพยายามหันไปหาพอดแคสต์ พูดคุยในกลุ่มเพื่อน หรืออ่านหนังสือพลังบวก แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนหลงทาง อยู่ในห้องมืดที่ไม่มีทางออก วันหนึ่ง ไมค์เดินเข้าร้านหนังสือเก่าริมถนน หลังจากหลบฝน ระหว่างรอฝนหยุด เธอหยิบหนังสือเล่มเล็กๆ ชื่อว่า พาหุง บทสวดที่พระพุทธเจ้าชนะมารทั้ง 8 เธอเปิดอ่านผ่านๆ และสะดุดกับข้อความข้อความหนึ่ง ที่ว่า ชัยมงคลคาถานี้ สวดและเอาชนะมารทั้งนอกตัวและในใจตนเอง คำว่า มารในใจทำให้เธอสะดุด เพราะความเจ็บปวดที่กำลังเผชิญอยู่ ไม่ใช่ใครทำร้าย แต่เป็นหัวใจตัวเองที่อ่อนแอจนล้ม เธอซื้อหนังสือเล่มนั้นกลับไป และเริ่มเปิด YouTube ฟังบทสวดพาหุงมหากา คืนแรก หมายนั่งขัดสมาธิกลางห้อง เปิดเสียงบทสวดเบาๆ พร้อมอ่านตาม พาหุงสหัสสมพินิตมิตสาวุธันโต เธอฟังไม่เข้าใจเลยในตอนแรก แต่เมื่อเธอฟังความหมายของคำแปลในแต่ละบทสวด เธอกลับพบว่า ทุกบทสวดคือการต่อสู้ของพระพุทธเจ้ากับมารที่เปรียบได้กับปัญหาในชีวิตประจำวัน มารที่หนึ่งคือความกลัว มารที่สองคือความโกรธ มารที่สามคือความหลง มารที่สี่คือความเจ็บป่วย มารที่ห้าคือคำครหา มารที่หกคือการเสียใจ มารที่เจ็ดคือความลังเล และมารที่แปดคือความหมดหวัง พระพุทธเจ้าชนะมารทั้ง 8 ด้วยสติ ปัญญา ความสงบ และความเพียร มายเริ่มเข้าใจว่าชีวิตของเธอไม่ได้แย่เพราะคนอื่นทำพัง แต่เพราะเธอปล่อยให้มารในใจบ่อนทำลายตัวเอง หมายตั้งเวลาในมือถือ ชื่อว่าเวลาแห่งชัยชนะทุกคืน 3 ทุ่มครึ่ง เมื่อเสียงเตือนดัง เธอจะหยุดเล่นมือถือ ลุกขึ้นมานั่งนิ่ง ๆ แล้วสวดบทพาหุงหนึ่งจบ พร้อมทบทวนสิ่งที่เธอชนะมารได้ในวันนี้ เช่น วันนี้ใจเย็นกับลูกค้าที่พูดไม่ดี วันนี้ไม่คิดถึงอดีตจนฟุ้งซ่าน วันนี้นอนไม่ดึกเหมือนเดิม หลังจากผ่านไป 21 วัน อาการนอนไม่หลับก็หายไป หัวใจที่แตกสลายเริ่มเชื่อมต่อกับความหวังใหม่ มายเริ่มวาดภาพและทำงานด้วยความสุขอีกครั้ง วันหนึ่ง เธอโพสต์ในไอจีภาพตัวเองนั่งสมาธิกับแมวข้างๆ พร้อมแคปชั่นว่า หัวใจเราอาจยังมีรอยร้าว แต่ทุกคืนที่สวดพาหุง เราได้ซ่อมมันทีละนิด ด้วยเรามีชัยชนะจากจิตใจของเราข้างใน พาหุงไม่ใช่แค่บทสวด แต่มันคือเกราะกำบังใจของฉัน มีคนมาคอมเมนต์มากมาย บางก็ถามว่าเริ่มต้นยังไง บางก็ขอบคุณที่เธอกล้าพูดถึงธรรมะในแบบที่เข้าใจง่าย ไม่ต้องห่มขาว ไม่ต้องถือศีลแปด แค่กลับมาอยู่กับใจตัวเองให้ได้ก่อน บทสวดพาหุงอาจไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือการเตือนตัวเองว่า เราทุกคนสามารถชนะมารในใจได้ แม้จะล้มพันครั้ง ก็ยังลุกขึ้นสู้ได้ใหม่ ด้วยชัยมงคลคาถาที่ปลุกพลังใจให้กลับมา สาธุ สาธุ สาธุ